พืชมีปัญหาปรึกษาเกษตร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูก พืชตระกูลล้มลุกทุกท่านพวกผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคย ต่อจากคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับ หลายท่านนะครับอาจจะสงสัย ว่าทำเกษตรมาสิบปียี่สิบปี บางคนก็อาจจะไม่รู้ครับว่าผ้าคลุมที่เราใช้อยู่นั้นนะครับ สามารถปลูกซ้ำที่เดิมได้เลยไหมนะครับ คำตอบก็คือได้ครับคุณพ่อแม่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทำไม่ได้นะครับ ขอแค่คุณพ่อแม่เข้ามาเปิดใจเรียนรู้กับบริษัทเกษตรที่เปิดมาห้าสิบปีครับคุณพ่อแม่ สินค้าครบวงจรครับระบบน้ำทุกอย่างนะครับ มันคือสิ่งเดียวที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันครับว่า หลายท่านก็คงจะตอบว่าไม่ได้เพราะว่า คำตอบนั้นมันจะตอบให้แบบชัดๆเลยครับว่า ถ้าเรายังอยู่ในป่ามันอยู่ ถ้าเราไม่เคยออกไปดูคนอื่นที่สำเร็จเราก็จะไม่รู้ความเป็นจริงว่ามันทำได้แต่ถ้าเราถือว่าตัวเองเก่งที่สุดในตรงนั้น ทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่ไม่เชื่อหรอก เราก็จะมี คนพบอะไรที่มันสำเร็จใหม่ๆนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับกับลูกแดนอีสานทางเกษตรที่จังหวัดบุรีรัมย์ ต้องขอบคุณบริษัทเกษตรครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่จุดนี้นะครับ มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมจะทำให้เกษตรกรพี่น้องมือใหม่ทุกท่าน มีอาชีพที่ ไม่ตกเป็นเครื่องมือของร้านขายยา อันดับที่สำคัญเลยครับในการทำเกษตรนั้นก็คือ ต้องเข้าใจถึงผู้บริโภคและการตลาดที่คุณแม่จะปลูกกันนะครับ ปลูกเพื่อกินในบ้าน ก็ไม่ต้องซื้อครับพระคุม นะครับ แต่ถ้าปลูกเพื่อการค้านะครับเพื่อให้ผู้บริโภคบริโภคบริโภคแล้วไซส์นะครับ มันคือ สิ่งเดียวที่อยากจะนำมาเสนอนะครับ เวลาที่ท่านทำอะไรสำเร็จ ลูกขอสิ่งเดียวนะครับก็คือตอนนี้ลูกก็ทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ทุกๆคน เอฟ ซี ทุกท่านที่สั่งสินค้าออกไปจากบริษัทนั้นนะครับมันคือเป็นกำลังใจที่ลูกอยากทำงานต่อนะครับ เพราะว่าลูกก็รับเงินเดือนจากคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สั่งมาเลยนั้นนะครับลูกก็ไม่รู้จะทำงานได้อย่างไรนะครับ เอาครับความรู้ที่ดีที่มีให้นะครับทั้งหมดที่ยกมาพูดคุยในแต่ละคลิป ล้วนใช้ได้จริงนะครับ ภาพต่างๆนานานี้ลูกคัดสรรมาหามาให้ด้วยความวิริยะอุตสาหะและก็ จากพี่น้องเกษตรกร นะครับ ที่เราดูแลให้ความรู้นะครับในแต่ละวัน นะครับ ผ้าคลุม คือทุกอย่างมีขายครับคุณพ่อแม่เนาะผ้าคลุมเทปน้ำหยดสายน้ำหยดนะครับตอนนี้โปรโมชั่นก็ยังดีครับ วาล์วทีวีห้านะครับหัวน้ำหยดก็ถึงหนึ่งถุงมาหนึ่งร้อยตัวครับในราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาทครับคุณพ่อแม่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวหมดโปรโมชั่นนี้จะอดสิทธิ์กันนะครับ ผ้าคลุมที่จะแนะนำในการปลูกสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาฟังนะครับ ก็อยากอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ add ไปที่เพจบริษัทเทนเกษตร search ไปที่ Google ว่าบริษัทเทนเกษตรมีตัวตนจริงหรือไม่ เพื่อป้องกัน ในการสั่งสินค้าว่าฉันจะมั่นใจได้แค่ไหนว่า ฉันจะได้รับสินค้าเหล่านั้นนะครับ add ไปที่บริษัทเทนเกษตรเลยครับ Facebook นะครับผมหรือ search ไปที่ Google ดูตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ลูกอาจจะตอบช้าแล้วก็ทำคลิปช้าไปหน่อยต้องขออภัยครับเพราะตอนนี้หน้าที่ของลูกนั้นมันรัดมือเหลือเกิน แต่ผมจะรีบทำให้เรียบเรียงให้คุณพ่อแม่ได้เห็นไปด้วยกัน ความสุขของคุณพ่อคุณพ่อแม่ทุกท่านคือรอยยิ้มที่กลับมามอบให้ผมนะครับ ที่ผมยังอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ ผมได้เห็นคุณพ่อแม่ทุกๆวันนะครับ ได้เห็นทุกๆวันรอยยิ้มทุกๆวัน บางคนก็เครียดมา บางคนก็ทำอะไรไม่เคยได้เลย แต่พอได้ในสารทำเกษตรเนี่ยได้ทำคลิปขึ้นมา เป็นแนวทางความรู้ให้กับเกษตรกรที่ยังอยู่ในป่ามันอยู่ พยายามออกมาข้างนอก เราจะไปยืนยันว่าทำไม่ได้ เพราะว่าตัวเองไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นจงปล่อยมือให้เขาไปมีความสำเร็จ ทุกอย่างทุกสิ่งที่พูดลูกขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเชื่อลูกทั้งหมด แต่ให้ดูที่การกระทำของลูก นะครับคุณพ่อแม่ ผมมั่นใจในบริษัทเทคนิคเกษตรแห่งนี้ และผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่เปิดร้านขายยามือใหม่ทุกท่าน เข้ามาฟังผมนะครับ อยากขายยาเป็นต้องเป็นหมอเป็นนะครับ ไม่ใช่แค่ ได้ใบ cer มาจากกรมสารเกษตรนะครับผมนะครับ สินค้าที่ดีมาตรฐานทุกคนต้องมีติดบ้านติดมือไว้นะครับก็คือ สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ สินค้ามีคุณภาพก็คือไม่ใช่ว่าเป็นยาบำรุง ผ้าคลุมเทียมหยด อุปกรณ์การเกษตรทุกอย่าง ยาเชื้อรายาแมลง ความรู้พี่น้องเกษตรกรนั่นคือศูนย์นะครับ ไม่มีใครรู้ตัวยาเลย ทุกคนที่ผมสัมผัสได้คุณพ่อแม่ต่างๆสวนและต่างจังหวัดทั่วประเทศและกราบสวัสดี เอฟ ซี ภาคใต้ด้วยนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ทำให้ผมมีพลังใจในวันนี้นะครับผม ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับแดนอีสานก็จะทำคลิปยาวต่อไปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ คุณพ่อคุณแม่ที่โดนมิจฉาชีพหลอก ใช้ยานั่นยานี่อย่าไปตามนะครับ <laughs> เวลาไปไข้หาหมอที่โรงพยาบาลครับคุณพ่อแม่เราดูอ่ะคนปลูกเขาก่อนอ่ะเป็นแนวทางครับเฮ้ย เขาวางน้ำหยดยังไง ทำไมพระคุมจะต้องเป็นสเปคนี้ คืออย่างนี้ครับพ่อแม่ในการปลูกพืชตระกูลล้มลุกนะครับขึ้นขางขึ้นเครือ สี่สิบเซนห้าสิบเซนนะครับ กว้างแค่แปดสิบเซนก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสเปคหนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ที่ระยะห่างร่องครับพ่อแม่ มันเดินสะดวกเราไหมนะครับ มันจัดการสวนเรามันสะดวกไหมเวลาเดินไปมันจะหกล้มไหมเวลาเราฉีดยา นะครับถ้าปลูกชิดไปนะครับ มันก็ไม่ดีเนาะในการจัดการแหล่งน้ำสำคัญครับพ่อแม่ที่เดิมนะครับปลูกซ้ำที่เดิมเลยนะครับ เราซื้อผ้าคลุมหนึ่งอย่างคือเราการลงทุนในการทำเนี่ยกว่าจะจ้างคนมาถ่ายได้อันดับแรกนะพ่อแม่อย่าลืมเลยสารปรับปรุงดิน นะครับ หาซื้อแถวบ้านได้ครับ สองร้อยห้าสิบบาท เฮ้ยสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี้ก็จะเป็นปลาไหลทองครับ ที่ขึ้นชื่อสำหรับ ในใจผมนะผมสัมผัสมาเกือบทุกยี่ห้อแล้วครับแต่สิ่งนี้มันตอบโจทย์ให้ผมได้ สามารถเรียกไส้เดือนได้ครับคุณพ่อแม่ ไส้เดือนนั้นมีประโยชน์เช่นไร เรามุดน้ำเหมือนเรามุดน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ดินมันต้องมีรูอากาศ เพราะไส้เดือนนั้นสำคัญนะครับในการทำโพรงอากาศให้กับพวกรากพืชและป้องกันพวกแบคทีเรียรากเน่าโคนเน่าไฟทอปเทอร่าอีโบลา ที่คุณพ่อแม่เคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับสำหรับผมมันแก้ง่ายทางดิน ไม่ได้โม้ <laughs> ต้องขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วที่ทำภาพหลายๆอย่างมาให้มาครับก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลงแปลงครับก็ยังมาอยู่หน้าร้านประจำการเป็นหมอนะแล้วก็นักสต็อกครับคุณพ่อแม่ ช่วงนี้ก็จะติดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับคุณพ่อแม่แต่ลูกก็จะพยายามสื่อสารให้เข้าใจมือใหม่ทุกท่านเลย มือเก่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้ ผมได้ยินว่าปลูกแตงครั้งหนึ่งปลูกถั่วรอบหนึ่งต้องรื้อไปหาที่ใหม่ๆไม่จำเป็นเลยครับสำหรับคนที่มีที่น้อยที่บ้านครับขอแค่มีแหล่งน้ำครับ มาครับ ไปผมครับได้สร้างเกษตร พาลุยไปด้วยกัน